หากพูดถึงวงการบาสเกตบอล คงไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้ เขาคือตำนานที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดตลอดกาล ผลงานในสนามไม่มีใครเทียบเขาได้ แต่เชื่อหรือไม่ว่าจนถึงทุกวันนี้เขายังเป็นนักกีฬาที่เลิกเล่นแล้ว มีรายได้สูงที่สุดในโลก แม้จะเลิกเล่นบาสไปกว่า 20 ปีแล้ว ไมเคิล จอร์แดน เกิดเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 1963 เกิดที่บรุกลิน นิวยอร์ก สูง 6 ฟุต 6 นิ้ว หรือประมาณ 198 เซนติเมตร น้ำหนัก 216 ปอนด์ หรือประมาณ 98 กิโลกรัม โดยในสมัยเด็กเขามีความสามารถด้านกีฬาเป็นอย่างมาก เล่นได้ทั้งบาสเกตบอล อเมริกันฟุตบอล และเบสบอล จุดพลิกผันที่ทำให้เขาเลือกเล่นบาสคือการไม่ผ่านการคัดตัวของทีมบาสโรงเรียน โค้ชบอกว่าเขาคงเป็นได้แค่เพียงเก็บบอลข้างสนามเท่านั้น ด้วยเหตุนี้เขาจึงตัดสินใจว่าจะต้องเป็นนักบาสที่เก่งที่สุดในโลกให้ได้ จึงได้ฝึกฝนอย่างหนักนับตั้งแต่นั้นมา และด้วยความพยายามก็ส่งผล เขาพัฒนาขึ้นทำคะแนนได้เป็นว่าเล่นจนเรียนจบก็ได้รับเสนอจากข้อเสนอจากหลายมหาวิทยาลัย สุดท้ายจอร์แดนเลือกเรียนที่นอร์ทแคโรไลนาและพาคว้าแชมป์ทีมระดับมหาวิทยาลัยได้สำเร็จ จากนั้นในปี 1984 จอร์แดนเข้าสู่วงการบาสเกตบอลอาชีพในลีก NBA โดยถูกเลือกเข้าทีมชิคาโกบูลผู้คนต่างคาดหวังว่าเขาจะต้องมาเป็นซูเปอร์สตาร์ แต่ผ่านไปแล้ว 7 ปี ทีมก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตาม เขายังไม่ยอมแพ้ จนกระทั่งในปี 1991 พาทีมคว้าแชมป์ได้ในที่สุด และทำได้ถึง 3 ปีติดต่อกัน ในปี 1993 เขาช็อกวงการด้วยการประกาศเลิกเล่น และหันไปเอาดีด้านเบสบอลแทน แต่ผ่านไปเกือบ 2 ปี เขาก็กลับมาทีมชิคาโกบูลอีกครั้ง ในปีแรกที่เขากลับมา เขาไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ ทำให้ถูกตั้งคำถามว่าหมดเวลาของจอร์แดนแล้วหรือ ซึ่งเขาก็เอาความผิดหวังนั้นมาเป็นแรงผลักดัน และฝึกซ้อมอย่างหนักอีกครั้ง และต่อมาในปี 1996 ถึงปี 1998 เขาได้พาทีมคว้าแชมป์ไปแล้ว 3 ปีติดต่อกันอีกครั้งหนึ่ง รวมแล้วเป็นแชมป์ไป 6 สมัย ถือเป็นตำนานที่ยังเล่าขานจนถึงทุกวันนี้ ตลอดช่วงเวลาการเป็นนักกีฬาบาสเกตบอล จอร์แดนทำเงินจากอาชีพนี้ได้ถึง 3,000 ล้านบาท แต่เมื่อไปดูมูลค่าทรัพย์สินของเขาล่าสุดพบว่าปี 2016 จอร์แดนมีทรัพย์สิน 35,000 ล้านบาท ในปี 2017 จอร์แดนมีทรัพย์สิน 41,000 ล้านบาท ในปี 2018 จอร์แดนมีทรัพย์สิน 51,000 ล้านบาท ทำไมชีวิตหลังเลิกเล่นจอร์แดนถึงร่ำรวยขึ้นมากกว่า 10 เท่า ด้วยชื่อเสียงและตำนานที่เขาได้สร้างเอาไว้มากมาย ทำให้แบรนด์ของจอร์แดนนั้นยังขายได้เสมอ ในปี 1984 จอร์แดนได้เซ็นสัญญากับรองเท้าบาสเกตบอลของไนกี้ในชื่อรุ่น Air Jordan ซึ่งเขาได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายด้วย ในสหรัฐอเมริการองเท้าแบรนด์ Air Jordan มียอดขายราวๆ 99,000 ล้านบาท ครองตลาดกว่า 65% ซึ่งมีรายงานจากปี 2017 ว่าจอร์แดนได้รับส่วนแบ่งจากไนกี้เป็นจำนวนเงิน 3,200 ล้านบาท ดูเหมือนว่าใครๆ ก็อยากจะใส่รองเท้าจอร์แดนจะได้เก่งเหมือนกับเขา นอกจากนี้จอร์แดนยังลงทุนในทีมบาสเกตบอล NBA โดยเข้าไปซื้อหุ้น 90% มูลค่า 5,500 ล้านบาทของ Charlotte Hornets เมื่อปี 2010 ผ่านมาถึงปัจจุบันทีมมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ประกอบกับ NBA มีรายได้จากสัญญาณถ่ายทอดสดกับสถานีโทรทัศน์สูงขึ้น ทำให้มูลค่าทีมของเขาพุ่งสูงถึง 32,000 ล้านบาท และมาดูเกียรติประวัติในการเล่นบาสเกตบอลของจอร์แดน เป็นผู้เล่นดาวรุ่งแห่งปี 1985 ติดทีมดาวรุ่ง NBA ในปีเดียวกัน ติดทีมออลสตาร์ถึง 10 สมัย และเป็นกองหลังยอดเยี่ยมในปี 1988 เป็นผู้เล่นทรงคุณค่าของ NBA อีก 5 สมัย และได้รับการคัดเลือกเป็นผู้เล่นทรงคุณค่าในนัดชิงชนะเลิศ NBA 6 สมัย เป็นสมาชิกของทีมชาติบาสเกตบอลสหรัฐอเมริกาคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมอีก 2 สมัย เรื่องราวของไมเคิล จอร์แดน เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นว่าแม้เราจะเก่งกาจแค่ไหน แต่ก่อนจะประสบความสำเร็จได้ เราต้องเรียนรู้ที่จะเอาชนะความล้มเหลวให้ได้เสียก่อน จอร์แดนบอกว่าผู้คนมองเขาว่าเก่งกาจ แต่ความจริงแล้วในอาชีพนักบาสเขาเคยยิงพลาดไปถึง 9,000 ครั้ง แพ้ไปถึง 300 เกม พลาดโอกาสยิงเพื่อชนะไปถึง 26 ครั้ง แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ นั่นคือเหตุผลที่เขาคิดว่าทำให้เขาประสบความสำเร็จ และเมื่อวันใดที่เรามีชื่อเสียงแล้ว ถ้าสามารถรักษาชื่อของเราให้เป็นแบรนด์ที่ทุกคนชื่นชอบ ถึงแม้ว่าเราจะแก่ตัวลง แต่ชื่อของเราก็ยังขายได้ตลอดไป และนี่คือประวัติส่วนหนึ่งของไมเคิล จอร์แดน หากเพื่อนๆชอบใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ